สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่นะคะ ในหัวข้อที่ว่า 4 เดือนสุดท้ายนะคะ ของปี 2565 นี้จะมีใครนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าพลังงานของเขาคนนี้เป็นยังไงบ้าง Justice ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีตุลนะคะ คนที่เกิดราศีตุล คนคนนี้เป็นคนที่มีความ เที่ยงตรง มีความ ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ยุติธรรมนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการรักษากฎหมาย ผู้พิพากษาตุลาการทหารตำรวจก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับการรักษากฎหมาย คนคนนี้ไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นธรรมอย่างชัดเจนเลย สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ มองการไกลนะคะ เป็นคนที่ในหัวเนี่ยชอบคิด อะไรวางแผนไว้ล่วงหน้า แล้วก็รวมถึงเป็นคนที่ คิดเหมือนกับว่า แผน1แผน2แผน3อะค่ะ คิดแผนสำรองนะคะ ไม่ชอบความผิดพลาดเท่าไหร่ นะ ไม่ชอบความผิดพลาดเท่าไหร่ พระราชินีถือเหรียญ เป็นคนที่คิดมากนะคะ เป็นคนที่คิดไกลคิดมาก บางทีก็คิดเยอะเกินไปนะ คิดเยอะเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมีปัญหาได้ในการคิดเยอะ เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีเลยแหละ หาเงินได้ดีนะคะ The Lover เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวพอสมควรเลยนะคะ ไม่ใช่พอสมควร เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวมาก เป็นคนที่ชอบความโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง รักแบบรุ่มหลงเลยนะคะ รักใครรักจริงนะคะ รักแล้วคือลุ่มหลง มากๆนะคะ The Hierophant เป็นคนที่ดูแบบ เหมือนว่าอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ พูดอะไรแล้วดูน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมด้วยนะคะ คนคนนี้เนาะ พระราชินีถือถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว เหรียญกับถ้วย ถึงจะเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนชอบอะไรตรงๆ แต่เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวมาก แคร์คำคนอื่นมากเหมือนกันนะคะ นะ เป็นคนจิตใจอ่อนไหว สองถ้วย ตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะได้เจอ กับคนที่เขารู้สึกดีแล้วก็ได้นะคะ ได้เจอแล้วก็ได้มีการดิวกันแล้วก็ได้นะคะ อาจจะได้มีการดิว มีการพูดคุยผูกสัมพันธ์กันบ้างแล้วก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้า ถ้าเขาเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือนะคะ อยากจะต้องการแต่งงานแล้วแหละ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะมองอนาคต เพราะเขาเป็นคนที่มองไกลคิดไกลนะคะ อาจจะอยากแต่งงานแล้วนะคะแปดไม้เท้าชีวิตเขากำลังพัฒนาก้าวเดินไปทีละขั้นนะคะ พัฒนากำลังเจริญขึ้นนะชีวิตเขา นะคะ นี่เลยสามเหรียญเห็นไหมเป็นนักวางแผนเรื่องเงินเรื่องทองนะคะเขาวางแผนไว้ละนะคะ หกถ้วยจ้ะ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นแฟนเก่าของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ มีแนวโน้มที่จะเป็นแฟนเก่าที่ อาจจะไม่ได้คุยกันมานานและด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จัก เก่าๆนะคะ ได้ย้อนกลับมาดิวกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่แฟนเก่า นะคะ พระราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่รอคอยเก่ง เป็นคนที่คิดไปเองก็เก่งนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนในการรอคอย อะไรสักอย่างเนี่ยเก่งมากๆเลย มาดูพลังงานนะคะ สถานการณ์ระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาจากสถานการณ์เป็นแบบไหน แต่คนคนนี้เป็นคนละเอียดด้วยนะ เป็นคนละเอียดรอบคอบด้วยนะคะ Emperor สถานการณ์ The Emperor นะคะ The Hangman ถ้ามองว่าสถานการณ์เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกับเพื่อนๆนั่นแหละ แล้วก็ดูแล้วผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะคะ สุดท้ายแล้ว The Hangman ขึ้นคือมันไม่สามารถไปไหนจากคุณได้อะต้องมาเจอกับคุณอะต้องวนเวียนกลับมาเจอกับคุณ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ สนับสนุนนะคะเนี่ย สามเหรียญผู้ใหญ่จะวางแผนไว้ให้เลยก็ได้ บางทีอาจจะเป็นการจับคู่ระหว่างคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับเขาคนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็วางแผนแบบว่าค่อนข้างจริงจังมั่นคงมากนะ ค่อนข้างจริงจังอ่ะเห็นไหม6ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนที่เคยรู้จักมานาน คนที่อาจจะเคยแอบชอบคุณแล้วกลับมาอีก คนที่ผู้ใหญ่อาจจะเคยหาให้แล้วคุณปฏิเสธไป หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะคะ สถานการณ์ยังกลับมา แบบนี้นะคะ10เหรียญเนี่ยนะคะ ชัดเจนมาก10เหรียญ ครอบครัว ชอบผู้หลักผู้ใหญ่หาให้นะคะ สามไม้เท้า เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอด เขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอดไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ The High Priestess เป็นความรู้สึกลึกซึ้ง The Death โอ้ The High Priestess The Death ขึ้นมา พวกคุณคือคู่แท้กันนะคะ เขาคือคู่แท้กัน High Priestess ราชินีพระจันทร์นะคะ กับ The Death คือคู่แท้ คู่ที่สนับสนุนกัน อาจจะไม่ใช่คู่ที่หวานนะคะ แต่เป็นคู่ที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะห่างไกล กันและกันมากแค่ไหน ก็จะกลับมาสนับสนุนกัน โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย ผู้ชายถ้าเป็นฝั่งผู้ชายเนี่ยจะรักผู้หญิงมากนะคะ จะรักมากให้เกียรติมากด้วยนะ The World ค่ะ The Emperor The World มีโอกาสเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ The World เป็นความรักที่ดูน่าอิจฉานะ เป็นความรักที่ดูเรื่อยๆไม่หวือหวา แต่โอเคนะคะ สี่ไม้เท้า มีโอกาสนะคะ ได้พัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายนะคะ มีครอบครัวนะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นเหมือนของขวัญชิ้นเล็กๆ เริ่มเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆให้กันและกันนะคะ ให้กันและกันเนาะ พระราชาถือไม้เท้าค่ะ เป็นที่หมายมั่นปั้นมือของผู้ใหญ่แหละ สถานการณ์ของคุณราศีพิจิกนะคะ ก็ไม่แน่เนาะ ผู้ใหญ่อาจจะ หาเนื้อคู่มาให้เราก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่พ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือคนที่เคารพที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะ อาจจะชักนำนะคะ เนื้อคู่หรือคนคนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆชาวราศีพิจิกเลยก็ได้ ค่อนข้างเป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกของเรา แต่ว่ายังไงก็ตามเนาะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้ แล้วก็การทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวม ภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรืออื่นๆก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ LINE แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ